สวัสดีค่ะ Meihong88Tarot นะคะ วันนี้เรามา Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่คลั่งรักคิดถึงแต่คุณนะคะ ค่ะ เรามีด้วยกันทั้งหมด 3 กองเลือกนะคะ กองเลือกที่ 1 นะคะ แบบนี้นะคะ Eight of Cups นะคะ กองเลือกที่ 2 นะคะ Eight of Pentacles นะคะ แบบนี้นะคะ กองเลือกที่ 3 นะคะ Eight of Wands นะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เลือกกองที่สะดุดสายตานะคะ ชอบกองไหนเลือกกองนั้นนะคะ เลือกความรู้สึกแรกนะคะ ค่ะ รายละเอียดของ Time Stamp นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองแรกนะคะ Eight of Cups นะคะ ค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่คลั่งรักคิดถึงแต่คุณนะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ คนที่คลั่งรักคิดถึงแต่คุณนะคะ Ten of Swords นะคะ คุณและเขานะคะ เคยผ่านเรื่องราวอันเจ็บปวดกันมาแล้วนะคะ เป็น Ten of Swords นะคะ คุณและเขาอาจจะมีประเด็นกันมาก่อนนะคะ เคยมีความเจ็บปวดซึ่งกันและกันนะคะ เคยอาจจะสร้างบาดแผลซึ่งกันและกันนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเพิ่งเคยอกหักกันมานะคะ Strength นะคะ เหมือนสิ่งที่เขาแสดงออกนะคะ คือความเข้มแข็งนะคะ แต่ว่าดูสีหน้าผู้หญิงคนนี้นะคะ เขายังคงมีความทุกข์ใจอยู่นะคะ เหมือนมีความคิดมากอยู่นะคะ เขาเองก็ในตอนนี้นะคะ เขาอาจจะแสดงสิ่งที่เขาแสดงออกมาคือความเข้มแข็งนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็มีเรื่องทุกข์ใจคิดมากนะคะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ เขาอาจจะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณก็ได้นะคะ Ten of Pentacles นะคะ เขาอาจจะมีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะ เป็น10เหรียญเลยนะคะเนี่ย แต่ว่า เหมือนเขาคนนี้ก็ เนี่ยค่ะ ระหว่างตีไปก็เหมือนมีความคิดมากกลุ้มใจนะคะ อาจจะคิดเรื่องราวเกี่ยวกับคุณกับเขานะคะ The Star นะคะ ก็อาจจะมองว่า คุณอาจจะเป็น คนที่โดดเด่นในสายตาของเขานะคะ คนที่รูปร่างหน้าตาที่ดีนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนที่ใช้คำพูดในการเยียวยาบำบัดนะคะ ผู้คนนะคะ เป็นที่โดดเด่นของคนในสังคมนะคะ Page of Pentacles นะคะ เขายังคงมีความรู้สึกดีๆ ความรักความปรารถนาดีที่จะมอบให้คุณนะคะ เขายังคงมองคุณอยู่ ส่องคุณอยู่นะคะ Five of Wands นะคะ Nine of Wands นะคะ King of Wands นะคะ เขาเป็นคนทำงานเก่งนะคะ มี passion ในการทำงาน มีความเป็นผู้นำนะคะ Nine of Wands คุณและเขาอาจจะ หยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปนะคะ คุณและเขามี Five of Wands คือคุณอาจจะทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ขัดแย้งกันนะคะ Nine of Wands คือ ระหว่างที่คุณหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปนะคะ เขาก็ยังคงมองคุณอยู่นะคะ เฝ้ามองคุณนะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ Two of Swords นะคะ Nine of Swords นะคะ Four of Swords นะคะ เนี่ยค่ะ ถึงเขาจะหันหลังกับคุณไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังชะเง้อมองคุณอยู่นะคะ เหมือนมีความห่วงใย มีความ คิดถึงคุณอยู่นะคะ Nine of Swords นะคะ เขาคิดมากนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ นอนไม่หลับนะคะ Four of Swords นะคะ ถึงแม้คุณและเขายังหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังคงคิดถึงแต่คุณนะคะเนี่ย มีอารมณ์ของความ คิดมาก คิดถึงค่อนข้างเยอะนะคะ เจ้าสาวไฉไลนะคะ เผด็จเกิร์ลนะคะ รอยยิ้มนะคะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนน่ารักนะคะ สดใสนะคะ เผด็จเกิร์ลนะคะ เขาก็เกรงใจคุณนะคะเนี่ย มี การยอมค่ะ เขายอมคุณนะคะ รอยยิ้มนะคะ เขาชอบรอยยิ้มของคุณนะคะ รอยยิ้มของคุณก็ทำให้เขามีความสุขนะคะ เมื่อเขาพบรอยยิ้มของคุณนะคะ Worth waiting for นะคะ Soulmate นะคะ Give you relationship a chance นะคะ คุณและเขาคือ soulmate นะคะ คุณคือเนื้อคู่กันนะคะ เนี่ยค่ะ คุณคือคู่กันนะคะ อันนี้ไพ่คู่นะคะ ไพ่บอกว่ามันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าการรอคอยค่ะ ถ้าคุณสามารถรอเขาได้ในเวลาที่เหมาะสมนะคะ คุณก็จะสมปรารถนานะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาทางนี้นะคะ ฝากกดติดตาม Meihong88Tarot ด้วยนะคะ ค่ะ ฝากเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 2 Eight of Pentacles นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่คลั่งรักคิดถึงแต่คุณนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ใครที่คลั่งรักคิดถึงแต่คุณนะคะ The Sun นะคะ คนคนนี้นะคะมีความโดดเด่นนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีก็ได้นะคะ หรือมีความสดใสนะคะ เป็นแสงสว่างนะคะ หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ในสังคมนะคะ The Hierophant นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ชุดขาวห่มขาวนะคะ อาจจะชอบศึกษาธรรมะนะคะ มีหลักธรรมะในการดำเนินชีวิตนะคะ Judgment นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้นะคะ เหมือนคุณและเขาเหมือนรอการปลดปล่อยซึ่งกันและกันนะคะ Two of Wands นะคะ คุณและเขาอาจจะมีระยะห่างกันนะคะ อาจจะอยู่ต่างชาติต่างศาสนา หรือว่าต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดได้นะคะ เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะคะ King of Wands นะคะ เขาจะมีความเป็นผู้นำนะคะ ทำงานเก่งนะคะ มี passion ในการทำงานนะคะ Eight of Pentacles นะคะ Death นะคะ Nine of Pentacles นะคะ เขามีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ 1เหรียญนะคะ มีความมั่นคง มีความรู้สึกดีๆ เกี่ยวกับคุณนะคะ อาจจะเป็นระยะเวลาอันยาวนานแล้วนะคะ เขาคนนี้คือคนที่คุณเคยจบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ Death นะคะ Nine of Pentacles นะคะ แต่เขายังคง มีคุณอยู่นะคะ ดูสายตานะคะ เขายังคงมีความเป็นห่วงคุณอยู่ ยังคงแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ The Lover นะคะ Death นะคะ Eight of Wands นะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะมีคนใดคนหนึ่งเกิดราศีเมถุนนะคะ เขาจะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ใครๆก็ชอบนะคะ Death นะคะ คนเก่าในอดีตนะคะ มา2ใบนะคะ Death Eight of Wands นะคะ 8ไม้นะคะ ไม่แน่นะคะ ในอีกไม่นานนะคะ คุณและเขาอาจจะได้มีการติดต่อกันนะคะ มีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ Live and Learn นะคะ โจโฉนะคะ คนบ้านเดียวกันนะคะ เขาอาจจะมีรูปร่างที่ดีนะคะ หน้าตาน่ารักนะคะ โจโฉนะคะ เขานี่ค่ะดูสายตา เขาอาจจะมีความเป็นห่วงคุณนะคะ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ มีความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณตรงนี้นะคะ คนบ้านเดียวกันนะคะ คุณอาจจะ เคยเรียนที่เดียวกันนะคะ หรืออยู่ห้องเดียวกันมาก่อนนะคะ สมัยเด็กนะคะ มัธยมประถมนะคะ หรือมหาลัยนะคะ หรือผู้ร่วมงานด้วยกันก็ได้นะคะ Romantic Feeling นะคะ Playfulness นะคะ True Love นะคะ คุณคือรักแท้ของกันและกันนะคะ รักแท้อาจจะต้องผ่านอุปสรรคอะไรกันมามากมายนะคะ ถึงจะได้มาเป็นรักแท้นะคะ คุณจะได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกันนะคะ มาให้คุณได้ พูดคุยกันนะคะ แบบ เปิดเผยความรู้สึกนะคะ แบบ เป็นแบบเด็กๆนะคะ มีความสุขกันแบบเด็กๆนะคะ Romantic Feeling นะคะ จะมีช่วงเวลาที่คุณและเขาได้มาสร้างความรักความโรแมนติกซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาทางนี้นะคะ ฝากกดติดตาม Meihong88Tarot ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 3 นะคะ Eight of Wands นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่คลั่งรักคิดถึงแต่คุณนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะคนคนนี้นะคะ Five of Swords นะคะ คุณและเขาเคยทะเลาะกันนะคะ เคยหันหลังให้กันไปนะคะ The Devil นะคะ แต่ว่าคุณและเขาก็เนี่ยค่ะ เหมือนก็ไม่สามารถห่างจากกันไปได้นะคะ คุณยังคงโดนตรึงไว้ด้วยเส้นนะคะ อันนั้นเป็นเส้นสีทองเนี่ยนะคะเนี่ย คุณยังคงตรึงไว้ทั้งสองคนด้วยความคิดถึงกัน ความโหยหากันนะคะ ไม่สามารถลืมกันได้นะคะ ถึงแม้คุณและเขาจะอยู่ไกลกันออกไปก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่ลืมกันนะคะ ยังคงมีความโหยหาคิดถึงเป็นห่วงซึ่งกันและกันลืมกันไม่ลงนะคะ Nine of Wands นะคะ เขายังคงนี่ค่ะ เขายังคงแอบสืบแอบส่องคุณนะคะ อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ มีความเป็นห่วงส่องคุณอยู่นะคะ ตัวคุณเองก็เหมือนอาจจะรู้ก็ได้นะคะ ว่าเขาส่องคุณนะคะเนี่ย Nine of Cups นะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนนะคะ เขาถือถ้วยนะคะ อยากจะมามอบให้กับคุณนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆที่จะมอบให้กับคุณนะคะ ความรัก ความปรารถนาดีนะคะ Page of Wands นะคะ เขาเป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่กระตือรือร้นในการทำงานนะคะ หรือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ Strength นะคะ The Sun นะคะ Seven of Cups นะคะ เหมือนเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เขาอยากจะอยู่ใกล้ๆกับคุณนะคะ The Sun นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นในสังคมก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ หรือว่ามีอาชีพที่โดดเด่นนะคะ เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนนะคะ Seven of Cups นะคะ เมื่อแบบดึกๆมืดๆนะคะ เขาก็จะคิดถึงเรื่องราวของคุณนะคะ มีความคิดถึง อยู่ในนี้นะคะ Judgment นะคะ Eight of Swords นะคะ Eight of Cups นะคะ เขาและคุณเคยหันหลังกันไปนะคะ เขาจำใจต้องหันหลังจากคุณไปนะคะ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เขาจำเป็นต้องหันหลังไปนะคะ แต่ความรู้สึกเขาอะค่ะ มันก็ไม่ได้จบ เหมือนสิ่งที่เขาได้กระทำนะคะ มันเป็น8ดาบอะค่ะ ความรู้สึกเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ เรื่องราวของคุณมันคง ยังวนเวียนอยู่ใน ความคิดของเขานะคะ เป็น8ดาบ ดูรายล้อมไปด้วยดาบนะคะ แล้วโดนปิดตานะคะ เหมือนเขาก็หาทางออก จากสิ่งนี้ยังไม่ได้นะคะ Judgment นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เขาเฝ้ารอนะคะ รอให้คุณมาปลดปล่อยความรู้สึกของเขาก็ได้นะคะ เล่นของสูงนะคะ Seven of Wands นะคะ รักเธอทั้งหมดของหัวใจนะคะ Queen of Cups นะคะ หยดน้ำนะคะ Eight of Cups นะคะ คุณคือหนึ่งเดียวในหัวใจของเขานะคะ เปรียบเสมือนเขาอยากจะเป็นหยดน้ำนะคะ ที่ชโลมหัวใจของคุณนะคะ รักเธอทั้งหมดของหัวใจนะคะ เขารักคุณนะคะ รักคุณมากนะคะ เล่นของสูงนะคะ เขาอยากจะใส่ความพยายาม กับความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Separation นะคะ Honeymoon นะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ เขาและคุณนะคะเคย ในช่วงเวลาที่คุณและเขาได้ห่างไกลกันนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการได้คิดตรึกตรองความรู้สึกของกันและกันนะคะ ดูผู้ชายคนนี้นะคะ เขาจับที่หน้าอกของเขานะคะ เหมือนเขาได้รู้แล้วค่ะว่าช่วงเวลาที่เขาได้อยู่คนเดียว เขาได้ขาดหายบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเขาไปนะคะ สิ่งนั้นก็คือคุณนะคะ เขาได้รู้หัวใจตัวเองแล้วนะคะว่าคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขานั้นคือคุณนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณคิดบวกนะคะ แล้วสิ่งที่คุณคิดนะคะจะสมปรารถนานะคะ จะได้มีความรักความโรแมนติกเกิดขึ้นนะคะ ฮันนีมูนนะคะ คุณและเขาจะได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ได้ไปสร้างความรักความโรแมนติกซึ่งกันและกันนะคะ แต่อาจจะต้องรอหลังจากโควิดหน่อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาทางนี้นะคะ ฝากกดติดตาม Meihong88Tarot ด้วยนะคะ ฝากเพจด้วยนะคะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ